ผู้ใดนอนบ่หลับ ยาพาราเด้อ
ดูเลย 17
พี่สาวเลยเหรอ ข้าว 9 ต่อ 107
ผัวเมียหมันน้ำกันย้อนแกงไก่ คันเป็นแกงหน่อไม้ไปแล้วตั้งแต่โดนครับพี่น้อง นี่แหละเพราะว่าผัวหาบเมียค้อนครับฮักกันเด้อแม่เด้อฮักกันแน่นๆครับ
อีสานพลัดถิ่นหาอยู่หากินทั่วแดนไทยเมืองนอกก็มีมากมายคันรวมกันได้ทั่วลา สิเฮ็ดอีหยัง คือสิบ่ของบ่คา
พี่น้องพร้อมยังครับ พร้อมแล้วผมไม่ได้ยินหูตึงครับ เบอร์ ปรบมืออ้อมนายกครับท่านนี้ด้วยเสียงปรบมือครับผมเชิญครับ
<laughs> ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองเก่าเบอร์2ค่ะ หนูก็คืออีพ่ออีแม่เด้ค่ะ หนูก็ข้องใจคือกันว่าเพิ่นคือว่ายกฐานะนี่แหละค่ะอีพ่ออีแม่ แต่หนูว่าพัฒนาเมืองเก่าค่ะ พอเข้าใจแล้วเฮ็ดเบิร์ด เพราะว่า หนูเข้าถึง หนูบอกเลยเด้ออีพ่ออีแม่ หนูเลยบอกว่าบ้าน ถ้าหนูนี่อยู่ดูแลบ้านช่องเจี๊ยบเรียกเอิญเลยเด้อค่ะ แต่ถ้าไปเจอถูกหนูอยู่เทศบาลเอิญหนูนายกก็ได้เด้อจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋าแต่ว่าหนูสิขอโอกาสให้หนูได้เป็นนายกหน่อยเด้อจ้า ถ้าหนูได้เป็นนายกแล้วเด้อหนูก็สิเฮ็ดงานอยู่เทศบาลเด้อจ้าไปหาหนูอยู่เทศบาลเด้อบ่แม่นไปหาหนูม่องอื่นเด้อจ้าบอกให้เด้บ่เจอเด้ จ้าอยู่เทศบาลทำงานอยู่เทศบาลเด้อจ้าไปหากินกาแฟไปหาไปยามไปเยี่ยมลูกเด้อ20 เมษาเข้าคูหากาเบอร์2 20 เมษาเข้าคูหากาเบอร์2ทีนี้หนูก็เลยว่าหนูสารหนูเตรียมงานไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วหนูก็เลยบอกว่าเมืองหรืออยากเข้ามาบริหารการเมืองหนูบอกเลยต้องมีอุดมการณ์ ค่ะขอบคุณค่ะ ยังว่าแล้วยังว่าแล้วยังว่าแล้วยังอีกนิดนึงค่ะ ค่ะหนูก็ว่าหนูใช้เวลามา
ตัวเล็กๆคนนี้ เหมือนกับอยากให้สิ่งที่ดีกับท่าน อยากเป็นคนดีในใจแต่คงเป็นไปไม่ได้ ให้ท่านรักษาไว้ครับ อยากให้มาครั้งนี้ของทุกๆท่าน ขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย 20 เมษายนนี้เจอกันแน่นอน
กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้ ไม่นาน
ครับผมให้กำลังแรงใจนะครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ ที่ท่านสละเวลาอันมีค่ามาวันนี้ คุณ Yotsawin กองกมุดขอเก็บเป็นความทรงได้ เข้าคูหาในวันที่ 20 เมษายน หวังเป็นอย่างยิ่งครับ กำลังใจนี้
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ